นะครับ
ใช่ค่ะ
ขออาสาสมัครสี่คน
สี่คนเท่านั้นค่ะ
ขออาสาสมัครสี่คนครับ เรามาลองมาลองพิสูจน์มาลองชิมกันดูว่าจริงเท็จแค่ไหน โอ้รีบขึ้นมาเลยครับสี่คนนะ
สี่คนเท่านั้นเดี๋ยวมาชิมกันเลย
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการพิสูจน์กันว่าสิ่งที่ผมพูดจริงเท็จแค่ไหนพิสูจน์ได้ เราจะมีเหยือกอยู่สองเหยือกนะครับ เหยือกใบแรกจะเป็นคอลลี่มอร์เหยือกใบที่สองผมขอใช้คำว่าคอลลาเจนยี่ห้อ X นะครับ เราไม่สามารถเปิดเผยยี่ห้อที่แท้จริงได้นะครับ เราจะทำการผสมเหยือกละสามซองเท่าๆกัน ขออนุญาตนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆ มองกันชัดๆนะครับ เห็นการละลายตั้งแต่ใส่ไหมครับ เห็นการละลายตั้งแต่ใส่ไหมครับ โอเค ตอนนี้ครบทั้งสามซองแล้วเดี๋ยวนะครับ ดูกล้องดูนะครับ กล้องดูนะครับ เทียบกับคอลลาเจนยี่ห้อ X นะครับ เห็นไหมครับ ดูดูจากกล้องก็ได้ครับ ดูดูจากกล้องก็ได้นะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้คนนะครับ นี่คือของจริงที่เกิดขึ้นอ่าเดี๋ยวเราจะลองคนให้ดูนะครับ ลองคนให้ดู สังเกตนะครับ กระพริบตาไม่กี่ครั้งนะครับ เราจะเห็นสิ่งที่บอกถึงความเหนือชั้น ตามที่ผมบอกว่าจริงเปล่าอย่างชัดเจน ละลายเรียบร้อยแล้วนะครับ ละลายเป็นเนื้อเดียวกันเรียบร้อยแล้ว ในขณะเดียวกันคอลลาเจนยี่ห้อ X ซึ่งซึ่งเราหาซื้อตามท้องตลาดเมื่อกี้นี้เองนะครับ เห็นมันชัดๆนะครับ เห็นกันชัดๆว่านี่น้องเขาพยายามจะคนแล้วนะ ยังละลายไม่หมดนะครับ แล้วก็ยังมีขออนุญาตนะครับนี่ติดตามช้อนติดตามนี้ขึ้นมาอ่าเอาละครับอ่ะเราชงชนิดยี่ห้อ X ลองให้อาสาสมัครได้ลองชิมกันก่อน ในที่นี่มีใครเคยกินคอลลาเจน มาก่อนบ้างไหมครับ อ๋อตัวจริงเสียงจริงยกมือครับไม่ต้องอายอ๋อเคยทานมาก่อนเคยทานคอลลาเจนยี่ห้ออื่นมาก่อนมีไหมครับครับหนึ่งทั้งเรื่องของตะกอน นะครับทั้งเรื่องของการละลายน้ำ นะครับ และก็สิ่งที่เรียกว่าส่วนผสม นะครับเรื่องของความบริสุทธิ์ของสาร นะครับ โอเคตอนนี้ผมเห็นหน้าอาสาสมัครทั้งสี่คนแล้วจะกินคอลลาเจนยี่ห้อ X รู้สึกไม่ ไม่สดใสเอาเสียเลยนะครับหน้าตานะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับอย่าเพิ่งทานครับ ดมก่อนครับค่อยๆดมก่อน ค่อยๆดมก่อนนะครับค่อยๆดมก่อนนะครับ สังเกตหน้าแต่ละคนนะดมไว้ก่อนอ่ะดมได้ยังครับ
อ่า
อ่ะจิบน้อยๆครับจิบน้อยๆจิบน้อยๆ
นิดนึงค่ะ สักนิดเดียว
จิบน้อยๆอ่ะกล้องจะได้เห็นอ่าเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับ
อ่า อ๋อ เดี๋ยวถ้าจิบแล้วดิฉันขอถามความรู้สึกนิดนึง สักสองท่านค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ โอหน้านิ่งไปเลยค่ะ อ่า ปิดจมูกด้วยอ่ะ
ไม่ไม่เคยกินคอลลาเจนเลยค่ะ แต่ กลิ่นนี้แล้วก็รสชาติโอ้
รับไม่ได้เลยอ่ะคุณพี่อีกท่านหนึ่งอะค่ะ คุณพี่อีกท่านรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกกลิ่นเหมือนคาวๆอะค่ะ เหมือนผสมแป้งเยอะอะ
อ่าข่าวด้วยคุณหมอ
นี่ครับนี่คือ คอลลาเจนยี่ห้อ X ที่มีตามท้องตลาดนะครับเดี๋ยวเราจะให้ลองชิม คอลลี่มอ
อ่า คอลลี่มอแค่สีก็น่ากินแล้ว
นะ เราจะให้ ลองกินคอลลี่มอต่อไป เรา เราจะยังเห็นนะครับว่าความเป็นเนื้อเดียวกัน ยังอยู่ตั้งแต่เริ่มชง จนกระทั่งถึงตอนนี้นะครับ เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับ ยี่ห้อ X นะครับ โอเค ขอเชิญอาสาสมัครดมก่อนครับอย่าเพิ่งทานดมก่อนครับดมก่อน
ใจไม่ไหวแล้ว
ดมก่อนนะครับดมก่อน ดมแล้วนะครับอ่ะ ชิมครับชิม
ชิมเลยค่ะ
ชิมอย่างช้าๆ ไหนข้างล่างใครอยากจะชิมกันบ้างมีไหม
อ่า อยากชิมมันเต็มเลย
ขึ้นมาช้าช่วยไม่ได้
โอ้โหหมดแก้วเลยหมดแก้วเลย
เดี๋ยวเราถามความรู้สึกครับหมดแก้วแล้วนะครับเผลอแป๊บเดียวหมดแก้วแล้วอ่ะ ลองถามความรู้สึกหน่อยครับว่าเป็นยังไง
อ่า
ขออีก
โอ้ขออีกด้วยอ่าความรู้สึกของคุณพี่หลังกินคอลลี่มอสของเราค่ะ
รู้สึกว่าสดชื่นนุ่มลื่นค่ะ และอยากอยากอีกค่ะ
อยากกินอีกด้วย
อยากกินอีกนะครับอยากกินอีก
อ่าแล้วคุณพี่อีกท่านหนึ่งล่ะคะ
กลิ่นมันหอม แล้วก็อีกอย่างคือกลิ่นมันคาวๆ แล้วก็เหมือนกับอะไรบูดๆ
อ๋อก็คือไม่คาวเหมือนอย่างแรก
ไม่คาวเหมือนอย่างแรก
ใช่ค่ะทานง่ายนั่นเอง
ทั้งหมดบนเวทีคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น เราไม่มีการเตรียมกันไว้ก่อนนะครับ เราไม่ใช่รายการทีวีที่มีการเตรียมหรือเซตฉากกันมาก่อนล่วงหน้า แล้วก็เตรียมคำพูดกันมาก่อน